สวัสดีค่ะ มีข่าวกีฬามานำเสนอ เงินรางวัล ฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7 สี 2025 แชมป์รับทุนการศึกษากว่า 200,000 บาท ศึกฟุตบอลนักเรียน 7 คน แชมป์กีฬา 7 สีแชมเปี้ยนคัพ 2025 หรือที่หลายคนรู้จักกันดีในชื่อ ฟุตบอลขาสั้นบอล 7 สี ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนบอลทั่วประเทศ โดยรอบชิงชนะเลิศระหว่างโรงเรียนหมอนทองวิทยา จากจังหวัดฉะเชิงเทราพบกับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท เรียกได้ว่าสนามศุภชลาศัยแทบแตกจากผู้ชมที่แห่กันเข้ามาให้กำลังใจสองทีมอย่างคับคั่ง ล่าสุดทางผู้จัดการแข่งขันได้เปิดเผยรายละเอียด เงินรางวัลทุนการศึกษาสำหรับทีมที่เข้าร่วมรายการประจำปีนี้ ซึ่งมีการมอบรางวัลให้ทั้งทีมแชมป์ทีมรองแชมป์รวมถึงรางวัลรายบุคคลทั้งผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม ดาวซัลโวและนักฟุตบอลยอดเยี่ยมโดยมีรายละเอียดดังนี้ เงินรางวัลทุนการศึกษาฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7 สี 2025 ทีมชนะเลิศ ทุนการศึกษา 200,000 บาท ทีมรองชนะเลิศ ทุนการศึกษา 70,000 บาท ทีมอันดับ 3 ทุนการศึกษา 40,000 บาท ทีมอันดับ 4 ทุนการศึกษา 20,000 บาท ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม ทุนการศึกษา 10,000 บาท ดาวซัลโว ผู้ทำประตูสูงสุด ทุนการศึกษา 10,000 บาท นักฟุตบอลยอดเยี่ยม ทุนการศึกษา 10,000 บาท ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ